สวัสดีจ้า วันนี้อ้อยจะผัด พริกแกงหมูนิดหน่อยหมูชิ้นหมูสับปนๆกันไป หมูแบ่งเอามาจากสามีทำ นะคะ แล้วก็ มะเขือยังไม่หั่นนะ เดี๋ยวย่อยจะหั่นแล้วใส่เลยมะเขือนี่ซื้อร้านจากร้านตุรไกตุรกี เขาไม่ได้แช่แข็งไส้เขาก็จะไม่ดำนะเพื่อนๆ เวลาตอนไปซื้อเราเห็นขั้วเขาดำๆไม่ต้องตกใจนะเขาไม่ได้ดำนะข้างในถ้าแช่ตู้เย็นไส้มันจะดำ แต่นี่ยายอ้อยมาแช่ตู้เย็นสามสี่วันละมาดูกันว่ามันจะดำไหม เนี่ยก็มีพริกแกงตำเองเดี๋ยวอ้อยอยากจะกินผัดพริกแกง ไปค่ะไปผัดกัน ใส่พริกแกงกันจ้า ยายอ้อยก็ เนี่ยที่ตำใส่ช่องฟรีซไว้เอาออกมาก้อนหนึ่งแต่เราผัดน้อยไงเราก็ไม่เอาออกมาเออเราโขลกหยาบๆใช่ไหมยายอ้อยเอาออกมาก็ยังแข็งนิดๆก็ สาก โขลกเขาอีกหน่อยนึง เพราะเราผัดไงหยาบมันจะมาดูไม่น่ากินเท่าไหร่มันก็โอเคอยู่แหละ แค่นี้คงจะพอ กลัวมันจะเยอะไปเพื่อนๆเยอะไปมันก็เผ็ดไป เพื่อนๆบ้านเพื่อนๆเอ่อ ช่อง YouTube เขาเห็นเขาก็ลงคลิปทำคริสต์มาสกันบ้านยายอ้อยไม่ได้ทำหรอกจ้ะอยู่กันสองคนตายายไม่ได้ทำอะไร ก็แค่ทำอาหารกินกัน ตามประสานะคะ ใส่หมูเลยค่ะมันจะได้ไม่ดี หลังจากหยุดงานมาสองอาทิตย์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มงานแล้วนะคะช่วงนี้คริสต์มาสผ่านเราก็เริ่มปีใหม่ งานเราก็จะเยอะ เดี๋ยวอ้อยอย่าว่าหมูชิ้นมันน้อยก็เลยเอาหมู บดแบ่งมาหน่อยหนึ่งจะทำอาหารให้สา จะทำสปาเกตตี้ให้สาก็เลยแบ่งมานิดนึง ใส่น้ำปลานะคะเพื่อน เราได้ได้ผัดเข้าไปหอมๆด้วยกัน หมูผัดพริกแกงใส่มะเขือธรรมดานี่แหละ ได้มะเขือมามันสวยดิ ขอเปิดตัวดูดนิดนะ ถ้ารบกวนก็ขอโทษ ของพริกแกงไงเพื่อนๆพริกแกงตำเองสีสันว่า ไอ้อ้อยตั้งใจนะ ไม่ไม่เอ่อหั่นมะเขือไว้ไส้มันจะดำ เราจะผ่าใส่เลย เห็นไหมไม่ดำเพื่อนๆ มะเขือเนี่ย ตอนนี้ยายอ้อยขอพรมน้ำนิดช่วงผ่ามะเขือ เขาไม่ได้แช่ตู้เย็นไงที่ร้านอ่ะเพื่อนๆ ถ้าเขาแช่ตู้เย็นไส้มันจะดำ ไอ้ยายอ้อยอ่ะมาแช่ที่บ้าน สามสี่วันแล้วเนี่ย ไปกับพี่แก พี่ก็บอกว่าโอ้ยมะเขือเก่ามันไม่ได้เก่านะ เขาไม่แช่ตู้เย็นอ่ะเขาทำถูกต้องแล้ว มะเขือถ้าแช่ตู้เย็นแล้วไส้มันจะดำ ใส่สักหน่อยนึงไม่ใส่เยอะ พอแล้ว เอาใส่โถได้กินผักบ้าง ไม่ต้องง้อร้านไทยแล้วร้านเขาก็ไม่ได้แพงนะ เขามีมีของไทยขายแทบทุกอย่างนะ ฉีกใบมะกรูดใส่นิดนึง มะม่วง มีมะม่วงกินมะม่วงลูกน้อยๆอ่ะก็ซื้อร้านร้านเขาเลย เพื่อนๆมะรุมเงาะอะไรฝรั่งเขาก็มีแต่แพงมากเพื่อนๆ ประเทศตุรกีเขา เขามีผักเหมือนบ้านเราเหมือนกันคล้ายๆใส่น้ำขลุกขลิกนะ เราจะได้ปรุง ทำไปคุยกันไปเนาะเพื่อนๆ นี่แป้งนัวของเรา ผัดหมูต้องน้ำตาลนิดหน่อยจ้า ใบมะเขือยังใส่ไม่หมด เลือกที่จะไม่ผ่าเอาไว้นะผ่าไว้ไส้มันดำ ใส่เกลือมันก็ยังดำนิดๆ ก็ไม่ผ่าโยนลงเลยเพื่อนๆ สบาย มะเขือเขายังกรอบมากที่เหลือต้มจิ้มน้ำพริก ให้ก็กินดิบๆเนี่ยค่ะ ผัดพริกแกงยายอ้อยง่ายๆ ไม่ต้องลีลา อืม เค็มได้แล้ว ขอหวานนิดนึงยายอ้อยชอบกินผัดเผ็ดหวาน ก็ไม่ถึงกับหวานนะ ติดหวาน คนภาคกลางนะเขาจะกินติดหวานนิดนึง มะเขือเนี่ยเราก็ผัดพอกรอบ อีกนิดนึง มะเขือเอาอีกหน่อยโอ้ยชามแป๊บนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ เตรียมจานค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟ พอแล้ว <coughs> น้ำคุกคิกจริงๆ มาค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว ใส่จานกัน คนเดียวนะคะกินคนเดียวแค่นี้ก็เยอะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหม ผัดพริกแกงเราไม่ได้แกงนะคะยังไม่ได้เอาน้ำท่วมท่วมนะคะผัดพริกแกงมันต้องขลุกขลิกนะคะเนี่ยคนเดียวมื้อนึง สองมื้อเนี่ยกินไม่หมดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า สองมื้อเราก็ไม่หมดแล้วนะ ผัดพริกแกงหมูเห็นไหม น้ำขลุกขลิก เราผัดนะเราไม่ได้แกงเนี่ยแค่นี้พอแล้วค่ะ ถ้าใครมีใบโหระพาหรือใบกะเพราอยากจะใส่ใส่ไปเลยค่ะ เราไม่มีแล้วก็ใส่แต่ฉีกใบมะกรูดใส่ผัดเผ็ด หมูผัดพริกแกงหมูผัดภาคกลางเนาะเรียกงั้น นะคะเพื่อนๆจ๋าแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ